ห้าลำดับความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาอิสลามที่ต่างศาสนิกมักจะเข้าใจผิด จะมีอะไรบ้างนั้นมาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ส่งต่อความดีให้คนที่ท่านรู้จักด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งมุสลิมกราบไหว้หินดำนี่เป็นหนึ่งในลำดับความเข้าใจผิดต้นๆที่ต่างศาสนิกมักจะเข้าใจกันไปเองว่า ศาสนาอิสลามหรือชาวมุสลิมเนี่ยเดินทางไปที่มักกะหรือเมกกะเพื่อกราบไหว้หินดำ แต่ทุกๆคนรู้ไหมครับว่าในบรรดามุสลิม สองพัน ล้านคนทั่วโลกเนี่ยไม่มีแม้สักคนหนึ่งเลยนะครับที่เข้าใจว่าอิสลามสอนให้กราบไหว้หินดำแต่ในความเข้าใจที่ถูกต้องนั้นจริงๆแล้วนะครับ หินดำไม่ได้เป็นสิ่งที่เรากราบไหว้ครับมักกะและก็หินดำเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ทิศทางที่เราใช้กราบไหว้บูชาพระเจ้าให้มันเป็นทิศทางที่มุสลิมทุกๆคนจะหันไปทางเดียวกันไปทางนั้นเพื่อให้เกิดความเป็นระบบระเบียบ ในการที่จะกราบไหว้พระเจ้านั่นเองครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีมุสลิมไหนเลยนะครับที่เข้าใจว่าอิสลามกราบไหว้หินดำข้อที่สองครับศาสนาอิสลามสอนให้ฆ่าคนบริสุทธิ์อันนี้ก็เป็นหนึ่งในความเข้าใจผิดเยอะมากนะครับที่เข้าใจไปว่าศาสนาอิสลามเนี่ยสอนให้ฆ่าคนบริสุทธิ์สอนให้รุกรานผู้อื่นซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะครับไม่มีคำสอนแม้สักข้อเดียวเลยนะในศาสนาอิสลามและผมก็เชื่อว่าไม่มีศาสนาไหนหรอกสอนให้ฆ่าคนบริสุทธิ์และจะได้ผลบุญแต่ในขณะเดียวกันนะครับในศาสนาอิสลามบอกว่าหากว่าใครคนหนึ่งพรากชีวิตบริสุทธิ์หนึ่งบริสุทธิ์ได้ไป มันก็เฉกเช่นเหมือนกับเขาเนี่ยได้พรากชีวิตของคนทั้งโลกนี้ไปแล้ว อันนี้คือคำสอนอิสลามนะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดเลยว่ามันค้านต่อความเข้าใจที่บอกว่าอิสลามสอนให้ฆ่าคนบริสุทธิ์ครับเรื่องนี้คือความเข้าใจผิด อิสลามไม่เคยสอนให้ฆ่าคนบริสุทธิ์แต่อิสลามสอนให้ปกป้อง และให้รักษาชีวิตของคนบริสุทธิ์นั่นเองครับข้อที่สามครับ อิสลามกลัวหมูและกลัวหมา ฟังไม่ผิดหรอกครับนี่เป็นหนึ่งในความเข้าใจ ผิดๆอีกข้อหนึ่งต่างศาสนิกบางคนอยากจะล้อเลียนอิสลามหรืออยากจะแกล้งเพื่อนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาก็จะเอาหมูมาขว้างใส่มาโยนให้ นะครับโดยที่เขาไม่ได้เข้าใจหรอกครับว่าจริงๆแล้วศาสนาอิสลามเนี่ยไม่ได้กลัวหมูและกลัวหมานะครับ แต่ศาสนาอิสลามแค่มีหลักคำสอนในการที่เราจะปฏิบัติต่อหมูและหมาเท่านั้นเอง สำหรับหมูนะครับเราไม่ได้กลัวหมูนะครับแต่อิสลามไม่อนุญาตให้รับประทานหมูส่วนหมาหรือสุนัขนะครับเราไม่ได้กลัวหมาครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับเราไม่ได้กลัวหมาครับ กลับกันครับเราเดินไปแล้วเราเห็นหมากำลังใกล้จะตายเนี่ย จำเป็นที่เราจะต้องช่วยเหลือชีวิตมันด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอิสลามไม่ได้กลัวหมานะครับเข้าใจไหมนะครับข้อที่สี่ อิสลามสอนให้มีเมียหลายคน ทุกๆคนรู้ไหมครับว่าหนึ่งในสิ่งที่คนโจมตีอิสลามมักมาโจมตีอิสลามก็คือในเรื่องของการอนุญาตให้มีภรรยาได้ไม่เกินสี่คนในศาสนาอิสลาม แต่ทุกๆคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วนะครับ อิสลามเป็นศาสนาเดียวที่จำกัดให้มนุษย์ไม่มีภรรยามากจนเกินไปครับ เพราะฉะนั้นความเข้าใจที่บอกว่าอิสลามให้มีเมียหลายคนเนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ เพราะว่าคำว่าหลายคนเนี่ยหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่ามันต้องมีมากจำนวนมากโดยไม่มีขีดจำกัด แต่ถ้าเรามาดูในทุกๆศาสนาหรือทุกๆแนวทางนะครับ ไม่มีศาสนาไหนบนโลกใบนี้นะครับ ที่มีกรอบมีขีดจำกัด ที่จะให้สามีหรือว่าผู้ชายคนหนึ่งคนใดเนี่ยมีภรรยาได้เท่าไหร่ แต่อิสลามจำกัดกรอบว่าห้ามมีมาก ห้ามมีมากเกินไป ห้ามมีมากเกินกว่าสี่คน และในขณะเดียวกันถ้าจะมีสองมีสามมีสี่เนี่ยก็ต้องมีความเท่าเทียมกันด้วยครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะมีแต่ดูแลไม่ได้ หรือว่าไม่ได้สามารถให้ความเท่าเทียมให้กับเหมือนกับภรรยาคนแรกได้อันอิสลามก็ไม่ส่งเสริมให้มีนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจใหม่นะครับผม ส่วนข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ห้าอิสลามบังคับต้องขลิบก่อนถึงจะรับอิสลามได้ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยนะครับ ต่างศาสนิกหลายคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยมีความเข้าใจว่าถ้าจะรับอิสลามได้จะต้องไปขลิบก่อน ไปทำสุนัตก่อน อันนี้เข้าใจผิดนะครับ การขลิบเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่การขลิบไม่ใช่เป็นเงื่อนไขในการจะรับอิสลามครับ หมายความว่ายังไงไม่ใช่เป็นเงื่อนไขในการจะรับอิสลาม หมายความว่าต่อให้คุณไม่ไปขลิบเนี่ยคุณก็รับอิสลามก่อนได้ การขลิบไม่ใช่เงื่อนไขในการรับอิสลามนะครับ ให้เรารับอิสลามมาก่อน ส่วนเรื่องขลิบเป็นเรื่องหลังครับ และนี่ก็เป็นคำอธิบายแบบสั้นๆ แบบกระชับนะครับสำหรับความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ และถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่อยากได้คำอธิบายที่ลงลึกมากกว่านี้ หรือเป็นหนึ่งในคนที่สนใจอิสลาม สามารถแอดไลน์ที่ผมโชว์อยู่ข้างต้นนี้ได้เลยนะครับ และพวกท่านล่ะครับ คิดว่าต่างศาสนิกเขามีความเข้าใจผิดในเรื่องไหนบ้าง คอมเมนต์กันมาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้คำตอบให้ครับ ขอบคุณครับ